Goldshape Secret of Magic นวัตกรรมความเพรียวมหัศจรรย์
ค่ะ ก็เป็นคนรักสวยรักงามนะคะ ก็จะสรรหาสิ่งที่ ช่วยในเรื่องของทำให้ตัวเองดูเพรียว คือไม่ให้ใส่กางเกงแล้วรู้สึกว่ามันตรงนี้ปริ้นตรงนี้ปูดนะคะ ก็จะ ก็คือจะสรรหาเรื่อยไป ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะจากสื่อทางอินเทอร์เน็ตทั้งนั้น อยากได้อะไรก็ search Google เข้าไปนะคะ ก็ เยอะอย่างสารสกัดหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายตะบองเพชรอะไรต่างๆ แล้วก็ เอามาทานที่ว่าปลอดภัย แต่ว่าเราก็จะเลือกเฉพาะที่ดูแล้วปลอดภัย มีอย.มีมาตรฐานนะคะ ก็มาทาน แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ถ้าตอนที่อ้วนสุดก็หก หกสิบห้า ค่ะ ก็บางคนเขาก็บอกว่าไม่อ้วน แต่เรารู้สึกว่าเราเราอ้วน แต่มีคนก็บอกว่าอวบๆดีแล้วนะคะ แต่เราไม่ใช่ เราไม่ชอบค่ะ อึดอัดค่ะ อึดอัด อึดอัดที่ใส่กางเกงแล้วไซส์เขามาตรฐาน แต่เราทำให้เขาไม่มาตรฐาน <laughs> แล้วมันก็เสียทรง คือใส่ยังไงมันก็ดูไม่สวย หนึ่งแหละมาแก้ก็ช่วงเอวช่วงอะไรมันก็จะดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะ อย่างซื้อรีวายมาอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องทำการชำแหละทุกตัวค่ะ คือพยายามตั้งใจทำด้วยตัวเองแล้ว อาหารเย็นไม่ทานนะคะ แต่มันก็ยังหิว ตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมาหาอะไรทาน คือช่วงเย็นเขาบอกว่าห้ามทาน เดี๋ยวเราจะผอมไปเองโดยธรรมชาติใช่ไหมคะ เราก็พยายามทำใช้วิธีธรรมชาติ คือช่วงเย็นนี่งด แต่ตีหนึ่งตีสองนอนไม่หลับ ต้องหาอะไรทาน เปิดตู้เย็นค่ะ เกือบจะทุกคืนนะคะ เราก็เลยอืมมันมันไม่ได้แล้ววิธีธรรมชาติก็ไม่ได้ ก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ก็ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ ก็ได้อะไรก็มาทาน แต่ทุกอย่างที่ทานก็คือได้มาตรฐาน คืออ่าเวลาเราโทรไปปรึกษาเขาก็จะบอกว่าใจเย็นนิดนึง เพราะผลิตภัณฑ์พวกนี้มันได้มาตรฐานต้องค่อยๆทำงาน แต่มันก็ ทำงานนานเกินไปละ ไม่ตอบโจทย์เรา เราก็รู้สึกอิจฉามาก อิจฉาผู้หญิงที่เขาแบบ ขาสวย เอวสวย ซื้ออะไรก็ใส่ได้อะราคาตามตลาด สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า คือเขาใส่ได้อะค่ะ แต่เราต้องแบบ คือต้องสิ้นเปลืองมากกว่านั้นเดินที่คือไปด้วยกัน แต่ซื้อด้วยกันไม่ได้ ใส่ด้วยกันไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า มั่นใจโกเชฟ เนื่องจากว่าเราอ่า รู้จักผลิตภัณฑ์บิมนะคะ จากท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ ก็คือประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์ Operation บิม ซึ่ง เด่นชัดเจนมากในในวงการสุขภาพใช่ไหมคะ เราก็ประทับใจสินค้าตัวนั้น แล้ว วันหนึ่งก็ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วบอกว่าเป็นของท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ เราก็เกิดความมั่นใจทันที เกิดความมั่นใจว่าตัวนี้แหละต้องทำให้เราผอมได้ เพราะว่าสินค้าบิมเขาเขาโอเคมากๆ เขาดีมากๆ แล้วก็ดังมากๆนะคะ เราก็อืมต้อง ต้องทานแหละค่ะ การใช้ก็ ในชุดเดือนแรกนะคะเห็นผลตั้งแต่เดือนแรกนะคะที่ทานก็ทานแคปซูล อยากเร็วนะคะอยากเร็วคือท่านท่านอาจารย์ท่านบอกว่าให้ทานเป็น แคปซูลสองนะคะตอนเช้าแล้วก็เที่ยงสองแล้วก็เป็นตัวชงดื่มตอนเย็นสองใช่ไหมคะ แต่คือเรารู้สึกว่าเราเราเครียดกับปัญหานี้มานานและอยากให้มันโอเคเร็วๆแล้วก็คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไงท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ทำต้องปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะเราคิดได้ตรงนี้ก็อัดไปค่ะเช้าสามกลางวันสามแล้วก็ตัวชงดื่มรู้สึกว่ามันเบาเนื้อเบาตัวนะคะรู้สึกว่า เสื้อผ้าที่เราใส่ที่มัน ที่ตัวที่เราใส่อยู่บ่อยๆเนี่ยค่ะ มันใส่ง่ายขึ้นมันคล่องมันหลวมมากขึ้นแล้วกางเกงที่ ติดติดทั้งหลายก็ ก็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะช่วงต้นขามีหลายคนทักว่าเอ้ยทำไมดูดูแตกต่างมากอะแป๊บๆเอง เท่าที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย อันนี้ทำไมดูดูแบบเพียวได้เร็วขนาดนี้เรารู้สึกว่าเราทานได้เหมือนเดิมแต่ทานได้น้อยลงคือเรายังมีการหิวเหมือนเดิมอ่าแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เราเคยทานคือไม่รู้สึกหิว ไม่รู้สึกหิวแล้วแต่ว่าทำให้เราเหนื่อยเราเหนื่อยเราจะรู้สึกว่าเรา เราทำงานไม่มีชีวิตชีวาทำงานไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเป๋าค่ะกับตัวโกลเชฟเนี่ยเราทานแล้วเรารู้สึกว่า เราหิวเป็นปกติทานได้เป็นปกติแต่เราก็มีคนทักรอบข้างว่าทานได้น้อยลง อ่ะอย่างไปทานก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนอย่างนี้นะคะ มันเหลือทั้งที่ปกติไม่เคยเหลือใช่แต่เรารู้สึกว่าเราเราอิ่มแล้วอ่ะเราทานไม่ได้แล้วนั่นแหละค่ะคือไม่ทำให้เราเหนื่อยไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเรากำลังลดน้ำหนักอยู่ไม่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เลยแบบที่แบบอืมถ้าตัวอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา เราหิวเราเราจะโหยโหยเราจะเหนื่อยเหนื่อยคอก็จะแห้งนะคะ แต่เราก็จะรู้สึกว่าเออฉันกำลังลดอยู่นะฉันต้องทำใจแล้วถึงอาการอะไรมันจะเกิดอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนี้คือ เราใช้ชีวิตได้เป็นปกติ กางเกงที่ซื้อมาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไซส์เขาจะรักษามาตรฐานของแบรนด์เขาไว้ให้เหมือนเดิมก็อยากให้คนที่ สนใจรูปร่างตัวเองอยากให้ตัวเองดูดีนะคะอยากให้ตัวเอง คือไปไหนมาไหนแล้วมีคนทักว่าเออไม่แก่นะไม่อ้วนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เข้ามาร่วมชมรมนะคะเข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกันได้ว่ากินยังไงทานยังไงใช้ยังไงนะคะเอ่อ อยากทราบถึงความปลอดภัยหรืออะไรยังไงก็มั่นใจท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ได้เพราะ กิ่งว่าทุกคนนะคะที่จะทานตัวลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะคำนึงถึงอันดับแรกคือปลอดภัยหรือเปล่า อ่ะอันนี้เอาเอาตัวเองเป็นมาตรฐานนะคะส่วนได้ผลหรือไม่ได้ผลนั้นก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วก็อยากชวนคนที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ มาทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะเหมือนกับสโลแกนที่ทางชมรมเขาตั้งไว้ว่าเพรียวทั่วแผ่นดินใช่ไหมคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ
Goldshape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมพอจะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน